เย็นทีนภูมิใจเสนอ คลิปการ์ตูนตลกลายเส้น เรื่อง เจ็ดวิธีจีบสาว พากย์เสียงภาษาไทยโดย เย็นทีน คำแนะนำไม่ว่าท่านจะจีบสาวด้วยวิธีการใดก็ตาม แต่อย่าลืมว่าข้อที่หนึ่งต้องมีความจริงใจต่อผู้หญิงเสมอ และข้อที่สองจะต้องให้เกียรติกับผู้หญิงเสมอ วิธีที่หนึ่งบอกเธอไปแบบตรงๆ แบบใจกล้าหน้าด้าน บอกรักเธอแบบภาษาบ้านๆไปเลย
เธอคือนางฟ้าในดวงใจ เธอคือผู้หญิงหัวเถิก ปากห้อย ฟันห่าง ขมิบตูด เอ้ย ขมิบสีที่รัก แฮ่ ดีละ วันนี้จะต้องบอกรักเธอให้ได้เลย
เฮ้ย ไอ้บ้า
ใช่
วิ่งไปวิ่งมากลางท้องถนนอยู่ได้ อยากตายไง
ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ อ่ะ เธอมาแล้ว แอบก่อน ขมิบสีฟังพี่นะ ไอสัตว์ โคตรน่ารักเลย คนอะไรวะ หัวเถิกปากห้อยฟันห่าง
อุ้ย
ชอบนะ
พูดไม่สุภาพเลยมึง นี่แน่
เย้
วิธีที่สองจ้องตาเธอบ่อยๆ ค่อยๆเผยความในใจทีละนิดแบบค่อยเป็นค่อยไป ณ บริษัทดุบดิบจำกัด
ทำงานครับ ทำงาน ทำงาน เขาจ้างมาทำงานครับ ผมเป็นคนขยันครับ ทำงาน แล้วก็แอบมองจ้องตาเธอนิดหน่อย
อุ้ย ตกใจหมดเลย
<laughs>
เวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
กลับมาทำงานต่อครับ กดคีย์บอร์ด กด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 แวบมองหน้าเธอนิดหน่อย เอ้ย น่ารักจังเลยขมิบสี
บ้าจริง เป็นอะไรของเขานะ มองอยู่ได้
กดคีย์บอร์ดต่อครับ ทำงาน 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 ทำงาน
เวลาห้าโมงเย็น เลิกงานพอดี
เออเออ เสร็จงานเลิกงานสักที เอ๊ะ มึงมาไหมวะ
สวัสดีจ้าคนสวยขมิบสี <laughs> เลิกงานพอดีอ่ะกลับบ้านพร้อมพี่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
เอ้ย ดีเหมือนกันค่ะ วันนี้น้องไม่รู้จักกลับกับใคร วันนี้กลับกับพี่จันไรศักดิ์ก็ได้ค่ะ
ไปก่อนเลยนะเว้ยสมทวย คนบ้าอะไรว่าชื่อสมทวยโคตรอัปมงคลเลยบัดซบจริงๆเลย
โห มึงชื่อโคตรเป็นมงคลเลยเนาะ จันไรศักดิ์น่ะ
วิธีที่สามแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา ผู้หญิงบางคนชอบผู้ชายเซอร์เซอร์ณบริษัทดุกดิบจำกัดที่เดิมจ้า
อรุณสวัสดิ์จากขมิบสี มาเช้าจังเลย
สวัสดีค่ะ พี่สมทวย น้องก็มาช้าแบบนี้เป็นประจำทุกวันแหละค่ะ
คนสวย
หยี บ้าจริง
<laughs> มีอีกหนึ่งดอก อันนี้
ไอ้โรคจิต
เฮ้ เย่
วิธีที่สี่เอาชนะใจเธอโดยการซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากเธอบ่อยๆ
เดินไปก็เดินมาเดินไปก็เดินมาคิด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 ทำไงดีนะจะเอาชนะใจเธอได้เนี่ย อ่า yes คิดออกแล้วซื้อของไปฝากเธอบ่อยๆดีกว่า ขมิบสีจ๋าพี่มีของมาฝากเธอด้วยแหละวันนี้
ซื้ออะไรมาฝากเหรอคะ
กะปิอย่างดีรับไปนะกลิ่นหึงเลย
อุ๊ย เกรงใจจังเลย ทีหลังไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันที่สอง
ใจบ้าจริง ขมิบสีจ๋าวันนี้พี่ซื้อดินสอพองรักษาหน้าหลุมอุกกาบาตของเธอมาฝากจ้ะ
พี่นี่บ้าจริง แต่ยังไงก็ขอบคุณนะ
นี่จ้ะรับเอาไว้
ขอบคุณมากๆนะพี่สมทวย ที่อุตส่าห์นึกถึงหนังหน้าของน้อง ทีหลังไม่ต้องนะ
วันที่สาม
มาอีกแล้วดีจ้าขมิบสีพี่มีของมาฝากเหมือนเดิม ยาทาแก้เล็บขบจ้าวันนี้
บ้าเหรอพี่ ฉันเป็นเล็บขบที่ไหนล่ะ
รับเอาไว้เถอะ
คิดยังไงเนี่ย ที่ซื้อยาทาแก้เล็บขบมาให้น้อง
เอาเถอะหน้ายามเธอเป็นเล็บขบหัวแม่เท้าเป็นเล็บขบก็นึกถึงหน้าพี่นะ
วิธีที่ห้าหยอกล้อเล่นกับเธอบ่อยๆสร้างความประทับใจในความตลกของเรา
เอ๊ะ วันนี้พี่สมทวยไปไหนนะ ไม่เห็นเลย
จ๊ะเอ๋
ว้าย อะไรเนี่ย
ขมิบสีจ๋ามาดูนี่สิควายบิน
อะไรนะพี่ ควายบินได้เหรอ ควายบิน
เย่ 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 เย่แกล้งควายไอ้แกล้งคนได้สำเร็จเย่
สนุกมากใช่ไหมมึง นี่แน่
วิธีที่หกใช้วิธีคลาสสิกตลอดกาลคือส่งจดหมายรักให้เธอ
จดหมายรักจดหมายรักตั้งใจทำเพื่อเธอส่งด้วยตัวเองเลย วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเธอเดินมาเห็นเอง เนี่ย เดินเหยียบไปเฉยเลย เอาใหม่ เอาจดหมายห่อก้อนหินคราวนี้ ขยำขยำขยำ อ่าเธอเดินมาแล้ว แล้วค่อยๆโยนไว้ตรงหน้า แรงเกินไปว่ะเอออาเอออาเออ
เอาคืนไป
วิธีที่เจ็ดส่งกลอนรักหวานๆหาเธอทุกคืนทุกคืน
ง่วงจังเลย โอ้ย โอ้ย ใครส่งอะไรมาเนี่ย
คิดถึงมากไปมองไรก็เป็นเธอมองหมาเบลอเบลอเฮ้ยเป็นเธอได้ไง คิดถึงเธอเดินละเมอเข้าไปใกล้จูบปากทันใดเฮ้ยจังไรนี่มันหมาไม่ใช่เธอ
มีอีกเหรอเนี่ย
โอ้คนดี เตี้ยสีพี่นี้ใฝ่หา ยอดกานดาหัวเธอเถิกเบิกใบหน้า ยามเธอยิ้มฟันเธอห่างถ่างกะตา ยามเธออ้าปากห้อยห้อยคล้อยตามลม
ท่านผู้ชมครับสำหรับการจีบสาวนั้นจริงๆแล้วไม่มีวิธีการที่แน่นอน หากแต่ต้องใช้ความจริงใจและให้เกียรติเธอเสมอ ผู้ชายไม่ผิดที่จะลองจีบใครสักคน และผู้หญิงก็ไม่ผิดเช่นกัน หากเขาจะไม่ชอบ เมื่อมั่นใจว่าไม่สมหวังก็ค่อยจีบคนอื่น แต่หากสมหวังแล้วก็พยายามรักษาความรักที่มีค่านี้ไว้ให้ดีที่สุด มันทำสิ่งดีๆด้วยกันและมีเวลาให้กัน ท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับใครที่ชอบใจหรือติดใจการ์ตูนของ Channel YenTeen นะครับอย่าลืมกดแบ่งปันหรือกดแชร์กับเพื่อนๆผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆกดปุ่มตรงนี้หรือ Copy ลิงก์เนี่ยนะครับไปแปะไว้ที่โซเชียลของท่านแล้วคลิปของเราก็จะเข้าไปในโซเชียลของท่านโดยอัตโนมัตินะครับหรือจะเข้าไปที่หน้า Channel ของ YenTeen นะครับหรือถ้าจะให้กำลังใจเราและก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตาม Channel YenTeen ตรงนี้หรือจะเข้าไปที่หน้า Channel ก่อนแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กันได้นะครับเนื่องจากว่าเป็น Channel ใหม่นะครับเราจะอัปโหลดคลิปต่างๆคลิปการ์ตูนตลกที่แฝงด้วยคุณธรรมอื่นๆเพิ่มเติมมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามโชคดีมีชัยมีความรักที่สมหวังทุกคนจ้า